องแน่ ครับ ไอ ผมบอกเมียว่าสิกลับบ้านไปปล่อยน้ำใส่นาน้องแน่โอ้ยเพิ่นเราหายให้ยังคักเลยครับพี่น้อง โอ้ย ครับผมซื้อ น้ำแห้งบอกยางแห้งเลยครับพี่น้องเบิ่งว่าพูด เห็นปะ แห้งบอกยางคักๆเลยไหม ก็อดทนแห้ง สูบน้ำครับ ไป ปีเห็นว่าครับผมเขาวันเกิดแต่ว่าต้องสูบน้ำใส่เอมัน สม่ำเสมอกันเนาะครับพี่น้องผม ข้าวอายุเท่าไหร่วะ18 มือครับ18 มื้อ18 วันอันตราย18 วันคือ ก็ถือว่าพ่อหมอพ่อควรเท่ากับเบิ่งลำต้นของมันนะครับเนาะขันมีปุ๋ยเท่ากับเอามาหว่านพี่น้อง มาเอาลงเปลงน้ำพอซ้ำนี้ก็ปล่อยให้งัวกินได้แล้วครับผมน้องงัวก็สามารถเดิน หาอยู่หากิน ข้าวได้แล้วครับผมนี่งัวอยู่นี่ แต่ก่อนมันเป็นสาหน่วยสองหน่วยนะพี่น้องเนาะ เอา พอตัวนี้บ่าวน้องทดสอบขึ้นมามันเห็นผลแล้วนะครับพี่น้อง ได้เห็นผลกันแล้วว่าผ่าน สายตา เพราะว่าแทบสิบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลย ข้าวงัวกินเกือบพ่อโอ้20 รอบ กินกุดๆขาดๆก็เลย มาปีนี้ก็เลยหว่านก่อนเลยครับผม เพราะว่าขาดมาสิแรงอีหลีนะหว่านก่อนหว่านหลังมันก็ตายแรงคือเก่าครับผม แม่นว่าพี่น้องเห็นแล้ว เดี๋ยวลงไปเป็นก่อนครับ ปล่อยน้ำใส่น้าน้องแน่เพิ่นว่า มาปล่อยน้ำใส่น้าน้องแน่ ได้ไหม คนดี ปล่อยน้ำใส่น้าน้องแน่ ครับไอ ผมบอกเมียว่าสิกลับบ้านไปปล่อยน้ำใส่หน้าน้องแน่โอ้ยเพิ่นเราหายให้ยังคักเลยครับพี่น้อง โอ้ย ครับผมซื้อบ่าวน้องนี่จะมาหายให้อยู่เนาะ โอ้ยแล้วบ่ฮู้เรื่องนี่เพิ่นว่าแต่ หน้าน้อง เป็นกิ๊กเป็นเกิกกันที่เนาะ เราหายให้ยังคักไปหาปล่อยน้ำใส่หน้าน้องก่อน เพิ่นก็คิดว่าแต่เอาน้ำมาใส่กันนะพี่น้องเนาะ ข้าวเขียวครับผมโอเคครับพี่น้องนี่เขาอายุ18ปีกะ มันจำเป็นกะจังได้เนาะครับเนาะ ในเมื่องัวควายมันอดอยากเข้ากับปล่อยน้ำใส่เปิดน้ำใส่ตัว ปล่อยให้มันกินตัว กินไปกับว่าเสียหายดอกพี่น้องเอา พอกันคลิปต่อไปครับผม แล้วก็ติดตามกันครับผมว่า ปีที่2สำหรับการปล่อยวัวกินข้าวจะสำเร็จอีกไหม เดี๋ยว เฮ้ยเสือ บ่เสือมันดอกเบาน้องมันกี่คุย ปีแรกก็เฮ็ดมาแล้วนะครับเนาะจากปกติแต่ก่อนนี่เปละกันแท้หน้ายุงนี่ แต่ก่อนเป็นกันหน้าได้นี่พี่น้องแต่นี่ ปีก่อนได้16ถุงปุ๋ยปีก่อนนู้นนะครับผม และปีที่แล้วอ่ะ ได้22ถุงปุ๋ยเกินคาดครับผมขนาดใบใส่เคมีได้ครับผม ได้เกินกันแห้งครับ นี่ตอนนี้ก็โล เกตขี้ดินมังนี้นี่ถมเป็นถมหมองสาเลยครับผมเห็นว่านั่นอย่าจือ เอาบ่เสือบ้านน้องก็ คอยรอเบิ่งครับเนาะพี่น้องเนาะ เอาคอยว่ากันครับพี่น้อง ไป อยู่ดีมีแห้งครับพี่น้อง มันก็เปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างครับผม ทุกมื้อก็สภาพอากาศ ก็โอ้ รุนแรงให้เนาะพี่น้องเนาะ ธรรมชาติมันเริ่มกลับมาทำลายเฮาแล้วครับผมไปพี่น้องไปเก็บผักบุ้งครับค่ำแล้วครับผมถึงเวลากลับบ้านครับพี่น้องโอ้ยไป